ลัคนาราศีสิงห์มีนาคมนี้ ปากพารวย ได้เงินโชคก้อนโตมหาศาล สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่channel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้นะครับ เป็นคิวของคนเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ ไปผูกดวงลัคนาสถิตสิงห์ครับมาฟังกันได้เลยครับ จะแม่นยำมากเลยครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าดาวพุธจะย้าย2ครั้งเลยนะครับ2มีนาและ18มีนาครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวตัวเราคือดาวอาทิตย์ครับ ในวันที่1ถึง15นะครับ โคจรเล็งลัคนาเราแล้วก็อยู่กับดาวพฤหัส อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับ แต่ต้องทำตัวให้น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะดาวประจำตัวเป็นปุปุปะปะเนี่ย ดีตรงที่ว่าถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่แข็งไม่หยิ่งไม่ทรนงมากเกินไปเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นการดีนะครับ เพราะไม่ใช่จังหวะที่เราจะมาหยิ่งมาทรนงมาใช้อีโก้มาหัวสูง อันนี้จะไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ถูกกาลเทศะทำตัวดีๆน่ารักนะครับ อันนี้นะครับยังจะได้อันนี้ส่งผลดีจากตรงนี้นะครับทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้ต่อไป และพอหลังวันที่15ไปแล้วดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนมรณะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องดูแลสุขภาพ ร่างกายตรวจเช็คให้ดีนะครับ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อนำมาสู่ความสำเร็จ เพราะมรณะมาเล็งลัคนาเป็นดาวพฤหัสก็อยู่ในบ้านดาวคู่มิตรนะไม่ได้เสียหายนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางต้องซิกแซกพลิกแพลงมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ อันนี้เลยล่ะครับบอกเลยว่าเป็น ข่าวใหญ่ข่าวดีเลยนะครับ เพราะดาวการเงินคือดาวพุธ ดาวพุธได้ครองตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แสดงว่าการเงินเนี่ยจะได้มาแบบง่ายๆฟุกๆ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เยอะแยะเลยนะครับ ตั้งแต่2ถึง18เท่านั้นนะครับ ไม่ได้อยู่ทั้งเดือนนะ เพราะฉะนั้นการเงินต้องคิดและลงมือทำต้องไว ปากพารวยครับ เจรจาพามีโชค นี่ครับต้องสื่อสารต้องพูดคุยต้องเดินทางต้องติดต่อต้องเป็นคนกลางในหน้าประสานเจรจาติดต่อได้เงินได้ทองอย่างแน่นอนนะครับ แล้วไปคุยกับแฟนไปคุยกับหุ้นส่วนได้หมดก็มีเกณฑ์จะได้อีกนะครับ อยู่กับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะได้เยอะได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดาวการเงินเราดีมาก เพราะฉะนั้นเราต้องรีบลงมือทำเพราะอะไรครับ เพราะหลังวันที่18ครับ ดาวการเงินจะย้ายไปเรือนมรณะแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นรายจ่ายจะได้ยากขึ้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่ามันจะดีแค่วันที่18เนี่ย ก็ต้องอย่าชักช้านะครับอย่าลีลาอย่าอึดอาดต้องรีบลงมือทำรีบลุยให้เต็มที่นะครับจะประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะครับแล้วจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวแห่งความสำเร็จย้ายออกไปเนี่ยดวงเราจะไม่ปังขนาดนี้แล้วนะครับเพราะนั้นต้องรีบทำเลยนะในเรื่องของการเงินนะครับลุยทำให้เต็มที่มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองเยอะแยะแล้วก็ไปติดต่อไปดีลกับผู้หญิงด้วยเพราะเทวีให้โชค คุยกับแม่เยอะๆถ้ามีแฟนเป็นภรรยาผู้หญิงหรือติดต่อลูกค้าเป็นผู้หญิงทำงานทำอะไรครับให้ดีลติดต่อกับผู้หญิงไว้นะครับเป็นสื่อกลางเป็นสะพานเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับเพราะผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จเราครับ นี่นะครับเรื่องโชคลาภก็เช่นเดียวกันแหละครับเพราะดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยเห็นไหมโชคลาภครองเทวีก็คืออะไรครับเสี่ยงกับผู้หญิงผู้หญิงที่อ้วนๆท้วมๆมีเนื้อมีหนังเนี่ยจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จไปเสี่ยงกับเขาได้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นโชคลาภมีไหมมีโชคลาภไปอยู่ในเรือนปัตตานีคู่ครองหุ้นส่วนนี่ได้จากแฟนก็ได้แฟนบอกแฟนพาไปซื้อหรือแฟนสายเปย์แฟนจัดให้อันนี้ได้หมดเลยหรือถ้ามีหุ้นส่วนทำงานแบบมีหุ้นส่วนมี partner กันเนี่ยก็ไปคุยกับเขาบ่อยๆจะทำให้ เราได้เงินได้ทองจากตรงนี้เยอะขึ้น นะครับหรือพาหุ้นส่วนไปเสี่ยงโชคด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภแปลว่าเสี่ยงโชคได้เงินได้ทองนี่ก็ได้หรือทำกิจการทำอะไรแล้วมีมุมที่จะ ประสบความสำเร็จได้ง่ายครับไม่เหนื่อย นะเพราะฉะนั้นต้องพูดต้องลุยหรือออนไลน์เนี่ยโซเชียลใช้เยอะๆบางคนบอกไม่ได้ทำออนไลน์ทำยังไงก็ทำงานประจำนั่นแหละครับแล้วก็ใช้ Facebook ใช้ LINE ใช้สื่อโซเชียลในการติดต่อพูดคุยเจรจาในเรื่องงานเรามากขึ้นเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้โชคได้ลาภนะเพราะนั้นเมื่อรู้ตามนี้ก็ทำตามนี้เนี่ยดีได้อย่างแน่นอนครับ และในเรื่องการงานเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าดีไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะดาวการงานคือดาวศุกร์ก็ครองเทวีโชคไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองก็แสดงว่าจะมีงานที่เราอยากจะได้เนี่ยวิ่งเข้ามานะครับ แล้วที่สำคัญครับไปอยู่ในเรือนอลิ แต่อลินั้นไม่เสียครับสำหรับชาวลัคนาสิงห์ครับ เพราะว่าเข้าเกณฑ์เขาเรียกว่าปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอลิเขาเห็นไหมครับได้อุดมเกณฑ์ครับและไม่ได้แค่ดวงเดียวนะครับได้พร้อมกันเลยครับคือได้ดาวอังคารอีกหนึ่งดวงแล้วอยู่กันทั้งเดือนเลยครับทั้งเดือนมีนาเลย1-31 มีนาคมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เราจะมีงานก้อนใหญ่ มีงานที่จะต้องบุกบ่าฝ่าฟันแก้ปัญหาซิกแซกพลิกแพง อะไรแบบนี้นะแต่ก็บอกเลยนะครับว่าทำไปเถิดเพราะได้อุดมเกณฑ์ทำแล้วจะดี เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มีอุปสรรคเข้ามาไหมมีบ้างแหละนะแล้วดูนะครับยิ่งหลังวันที่15ไปแล้วเห็นไหม ทั้งดาว ตัวเองดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวการเงินดาวศุกร์ดาวอังคารไปลอยอยู่ในเรือนทั้งมรณะและอริเนี่ยโอ้โหแปลว่าเราจะต้องสวมหัวใจสิงห์เพราะเราคือสิงโตเราคือราชสีห์เราคือเจ้าป่าเราคือ Center of Universe ไม่มีใครจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเราต้องคิดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ลุยทำไปเลยครับการงานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จครับแต่เหนื่อยไหมต้องบอกว่าเหนื่อยแต่ดาวอังคารนี่หมายถึงอะไรครับกล้าแข็งขยันต้องกล้าได้กล้าเสียต้องทำตัวให้แข็งแรงแล้วขยันเข้าไว้ครับสู้ลุยไปเลยครับยังไงก็ตามเนี่ยจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ แล้วดูดีๆนะครับ เรายังมีดาวเกตอีกดวงหนึ่งนะครับเลข9เนี่ยลอยอยู่ในภพสุภะทั้งเดือนอีก แสดงว่าเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา นะครับปาฏิหาริย์เกิดได้ครับขอเพียงเราศรัทธาให้นึกถึงพระมหาชนกครับเห็นไหมครับลอยอยู่กลางมหาสมุทรก็ยังจะว่ายครับไม่ย่อท้อสุดท้ายเกิดปาฏิหาริย์ครับนางฟ้าเมขลาก็ยกไปสู่แผ่นดินก็รอดไงครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เอามาใช้กับช่วงเวลาเดือนมีนาของชาวสิงห์ได้เลยนะครับแล้วแฟนเป็นไงครับดาวราหูอยู่ในภพการงานเห็นไหมแฟนก็ยังช่วยเหลือเราได้เพราะฉะนั้นจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์เยอะนะครับในเรื่องนี้นะครับเลยขยี้ขยายความให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยครับว่าได้อุดมเกณฑ์อย่างไรเสียดีแน่นอนครับ ต่อมาเรื่องความรักครับก็นี่แหละครับตรงๆเลยมีดาวเทวีโชคไปลอยอยู่ในเรือนคนรักดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนคนรักดาวคนรักก็ไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานดาวการงานของอุดมเกณฑ์เนี่ยโอ้โหดูหลายๆชั้นแล้วดูแล้วความรักเนี่ยไปได้สวยครับมีส่วนจะช่วยเหลือเกื้อกูลในงานเราได้ ใครโสดมีเกณฑ์จะเจอกันจากการเจรจาสื่อสารติดต่อออนไลน์และก็ทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ศึกษาดูใจกันไปนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะเพราะเดือนหน้านี่จะไม่ได้ดีอย่างนี้แล้วนะครับเพราะนั้นก็ ศึกษากันเลยนะส่วนคนมีคู่ครับ คนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่า เราจะได้คุยกันมากขึ้นมีเรื่องต้องเจรจาหรือมีเรื่องต้องปรับความเข้าใจกันมากขึ้นหรือมีเกณฑ์จะไปทำงานร่วมกันก็ไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานร่วมกับคู่เนี่ยก็ลุยจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ก็สามารถเคลียร์กันได้ครับอย่าได้เป็นกังวลนะครับถือว่าดีใช้ได้เลย ต่อไปครับเรื่องครอบครัว ครอบครัวก็คือดาวอังคารเห็นไหมดาวอังคารเป็นมหาอุด อยู่ในเรือนอริได้ อุดมเกณฑ์อรินั้นอุดมเกณฑ์เนี่ยเห็นไหมแสดงต้องมีปัญหาก่อนมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยก็ได้ข้าวของอาจจะมีพังบ้างแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้ได้ของใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือมีมุมที่จะเคลียร์อะไรกันบางอย่างแล้วเคลียร์ได้ครับ นะเพราะนั้นดูแล้วเนี่ยความเป็นอุดมเกณฑ์ยังไงก็ช่วยได้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ที่ดวงดาวได้อุดมเกณฑ์แล้วรอดคือเด็ก13หมูป่าติดถ้ำครับ ตอนนั้นเราก็คิดว่าไม่รอดแล้วถูกไหมเพราะมันลึกมากแล้วก็หลายวันสุดท้ายความเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยแหละครับทำให้รอดเพราะอะไรเพราะว่าดาวอังคารตอนนั้นก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นมหาอุด แล้ว ดวงนั้นเป็นดวงราศีเมษก็จริงครับแต่ ราศีเมษกับราศีสิงห์เนี่ยเป็นปัสสาวะเกณฑ์ครับเป็นสัตว์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์เดียวกันครับเข้าเกณฑ์เพราะ13หมูป่ารอดเราก็รอดเหมือนกันไงครับอันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวจะมีปัญหาหนักก่อนแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะฝ่าฟันแล้วเราก็จะผ่านได้อย่างที่สุดแล้วครับ ดีใจด้วยครับ สุดท้ายเรื่องลูกเรื่องบริวารครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยไปโคจรร่วมกับดาวพุธครับนะแล้วดาวพุธครองเทวีโชค2-18แปลว่าต้นเดือนถึง18เนี่ยกระจายงานให้ลูกน้องทำเยอะๆครับแล้วจะดีลูกน้องจะพูดจาเจรจาสื่อสารได้คล่องเลยและไปทำงานประสบความสำเร็จครับนะและหลังจากนั้นก็จะเบาลงไปแต่ก็ที่แน่ๆแหละครับก็อยู่ในมุมที่ดีนะครับเพราะนั้นลุยได้เลยครับกระจายงานส่วนลูกเราก็จะมีข่าวดีให้เราในช่วงต้นเดือนแหละหรือวันที่18อะไรอย่างนี้นะครับแต่หลังวันที่18ไปแล้วก็ยังได้อยู่นะเพราะดาวพฤหัสดาวบริวารยังโคจรเด่นเล็งลัคนาช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะครับแต่ว่าความเข้มข้นความแบบได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือได้เงินได้ทองอ่ะเพราะว่าดาวบริวารไปอยู่กับดาวการเงินอย่างเงี้ย ก็แปลว่าเราจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเนี่ยถึงวันที่18เพราะนั้นลุยรีบทำหลังกลางเดือนจะเบาแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตอนนี้เราก็ทำไปเลยนะเพราะนั้นดูแล้วดวงเราเนี่ยถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดีนะครับได้ทั้งอุดมเกณฑ์เทวีโชคเล็งลัคนาโอ้โหดาวเกตดาวเทวดาคอยเกื้อหนุนเราอยู่ในภพสุภะนำมาสู่ความสำเร็จไหว้พระสวดมนต์เยอะๆไหว้ปู่พญานาคไหว้ พระพิฆเนศอะไรพวกนี้ด้วยนะครับจะดีมากแล้วก็เสด็จพ่อร.5ได้เลยนะครับ เลขนำโชคก็เลยฝากไว้ครับ45809ครับนะนำไปประยุกต์ใช้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับ และใครที่ฟังแล้วครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับกดกระดิ่งแบบนี้ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนเลยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนเพราะนั้นติดตามได้เลยและที่แน่ๆนะครับใครกดติดตามและกดกระดิ่งจริงๆและกดทันทีเลยนะครับอาจารย์เกตเทวาครับจะขอ นำบุญนะครับที่ทำมาในทุกภพทุกชาติเนี่ยขออวยพรเลยนะครับให้ทุกท่านรวยมากมีโชคลาภสำเร็จสมหวังตลอดไปติดตามกดกระดิ่งได้เลยครับ ที่สำคัญครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลด้วยนะครับเป็นรูปดวงเราเองครับหนึ่งเดียวในโลกครับมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์ใช้กับ เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดนะครับที่เราซื้อออกแบบสีได้เลือกสีได้ใช้สีนี้ไปตลอดชีวิตเลยครับสำเร็จร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ดูลัคนาเกิดที่แท้จริงก็ได้ไปฟังคลิปอาจารย์เกตเทวาให้ตรงกับดวงมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับรู้ท่ารู้เรื่องไปสู่ความมั่นคงครับและบันทึกภาพในโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วนะครับเวลาเราไปทำบุญวัดไหนครับเขียนรูปดวงเราแบบนี้นะครับอธิษฐานขอพรไปทำบุญครับ success สำเร็จสมหวังได้เร็วขึ้นครับและสุดท้ายครับนำไปเป็นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือที่เขาอนุญาตนะครับจะมีเทพเทวาที่คุ้มครองพระพุทธรูปจะมาคุ้มครองเราด้วยครับโอ้โหดีขนาดนี้นะครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจ add ไลน์ @เกตเทวา65นะครับมี at sign ด้วยนะครับข้างหน้าแล้วก็ทักว่าสั่งภาพดวงบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดพ.ศ. เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ มาได้เลยครับโอนเงินมาเลยนะครับ199 บาทครับอาจารย์เกตเทวาเมื่อใครได้ทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะรีบทำให้และจัดส่งทางไลน์ได้ทันทีเลยครับ และแน่นอนครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับรับตรวจดวงชะตาเพราะดูดวงไม่แม่นต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงนะครับจะบอกได้หมดเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรจะมีคำตอบและต้องแก้ยังไงนะครับมีบอกครบเลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา